อุบลสุดยอดอุบล
อืม โสแต่กันเอาซุมขนของก็ได้สมชื่อว่ากะเทยเนาะ คันบ่ฮ้องวีดๆแวดๆก็บ่เอิ้นเขาก็บ่เอิ้นกะเทย
อืม
จักไผเป็นไผ
กับปลาแซ่บเลยแม่
อืมกิน
ที่ปล่อยที่อยู่ เขาที่บอกอีนี่ ไปหรือ ที่ปอ ได้หัว
สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็มานอนผิงไฟเดะเนาะ
อืม
ดังไฟกองห่าขึ้นแล้วก็มานอนผิง ไฟก็แตกใส่ผ้าห่มไหม้บัดนี้ <laughs> ทางผางไฟมันก็อุ่นอยู่แหล้วแต่ว่าทางนี้ผัดหนาวบัดนี้ ข้างนั้นข้างบ่ถูกไฟ
ข้างหลัง
สมัยเก่าแหมมันลมแรงเดะ ลมเย็นหนาว บางอันนี้จั่งบ่ได้ทาครีมบัดนี้ตีนก็แตกเหิบ ผู้เฒ่าสมัยเก่าหั้น ตีนแตกเหิบห่มผ้าห่มก็ อันผ้าห่มกับตีนส่วนนอกเป็นขุยเป็นขุยอยู่ กวดกาดกวดกาดตัวถูกผ้าห่มตีนแตก
ดึงก็บ่ออก
<laughs> มันของตีนแตกของผ้าห่ม อันนำนั่นจั่งซี้นำขานำแข้งจั่งซี้ก็เป็นเหิบเป็นเหิบอยู่บ่ได้ทาครีมเนาะสมัยเก่าบ่มีครีมทาบ่รู้จักทาครีมทาหยัง บ่ครีมบ่ทาผิวทาหยังเดะ อาบน้ำแล้วก็แล้วเลยจั่งฮ้าวบัดนี้สิศพหมู่นั่น
อืม
<coughs> สิหบ
คือมือมันมีแตกบ่ฮะ
ฮะ
ตะกี้มีพี่ศพแตกมีพี่ศพอันนั้นอยู่
มี พี่ศพจั่งซี้ก็ บ่มีบ่ทาลิปสติกบ่ทาลิปมันลิปหยังดอกอาบน้ำแล้วก็แล้วเลยพี่ศพก็แตกเหิบมาก็แจ๋เป็นเหิบเป็นเหิบเลียดออกบัดนี้ <laughs> อุ๊ยสมบุกสมบันอีหลีผู้เฒ่าสมัยเก่า
อืม
นำมือนำหยังนี่เป็นขุยว่าซั้น
หันแหล้วเดือน4เดือน5บัดไปอาบน้ำเปียย่อยๆออก
<laughs> ผู้เฒ่าสมัยเก่า เอาแม่นอีหลีเดะบ่แม่นเว้าพื้นเดะ เว้าพื้นผู้เฒ่าสมัยเก่าเป็นจั่งซี้อีหลีเดะ <coughs> ผิงไฟก็เป็นขุยว่าซั้น อันตีนเพิ่น หน้าแข้งเพิ่นเหลี่ยมโม่งโม่ง อันผิงไฟน่ะ หน้าแดงจึ่งครึ่งหน้าก็แตกเพราะหน้าเดะ
อืม
หน้าก็แตกสีศพก็แตกหน้าแก้ม เพราะว่าผิงไฟเนี่ย มันถูกความร้อน บ่ได้ทาครีมทาหยัง ผ้าห่มก็ผ้าห่มนั่น ผ้าห่มขี้อันนั้นแหม
บ่มีง่า
ผ้าห่มขี้โม้ อันที่อั่นเขาเจ้าให้ทหารห่มแหม สมัยเก่าหั้น เขาเจ้าเอาอิหยังเนาะไปเฮ็ดปอบ่ ไปเฮ็ดไป อั่น ผลิตเป็นผ้าห่มหมู่นี้ ซุมื้อบ่มี ซุมื้อมีแต่ผ้านี่ ผ้าโนนี่นา โนนา ซุมื้อมีแต่ผ้านาโน <coughs> นุ่มๆ บัด ผ้าห่ม
เพียงเขาว่านาโน
เขาเอิ้นผ้านาโน ผ้าห่มนาโน ที่เด็กน้อยอุ้ม อั่น ห่มส่วนหลายแหม เขามาขายผืนละ 100 น่ะ เขาเอิ้นผ้านาโน มันอุ่น มันนิ่ม สมัยแต่กี้มีแต่ผ้าปุ๋ย
ยังบ่ปากขี้ง่ายเลย
บ่มี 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 บ่มี
บ่มีง่า
คันมีก็บ่ซื้อมาห่ม เขาเลยบ่เอามาผลิตมาขาย
เออ
มีแต่ผ้านาโน ผ้านาโนมันซักง่าย มันบ่หนัก คืออันนั้น อันนั้นมันซัก อันนั้นมันซักยากแล้วมันก็ มันหนัก บ่แห้งง่าย สมัยเก่าหั้น ซุมื้อผ้านาโนมันแห้งง่ายแล้วมันก็นิ่ม ยามห่มยามหยัง มันหั้งเช็ดบ่ร่อน คันเป็นผ้า คันสมมุติว่าเป็นผ้าขนหนู คือเช็ดบ่ร่อน เช็ดหน้าบ่ร่อน มันเป็นมันๆ คันเฮาห่มน่ะอุ่นดีอยู่ ผ้านาโน กับผ้าห่มโตโต้ เท่านั้นล่ะซุมื้อนี้
เจ้าเล่นว่าวมันมือดื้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 อ
ผู้ชาย
มันจะเสียงดื้อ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 
เขาเจ้าใส่อันธนูแม่นบ่ เป็นว่าว ว่าวใส่ธนู ดึงดืด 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 แหม
ใส่ธนู
สมัยเก่าแต่กี้ คันลมแฮงๆ จั่งซี้ ว่าวจุฬาเนาะ ว่าวจุฬาอันใหญ่ส่ำคนพุ้น บัดนี้ลมมาแฮงๆ มันก็ดึง ดึงดืด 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 ดีๆ ตั๊ว ว่าวธนู เสียงธนู
ไปแล้วนำผู้ใหญ่เขาเลยจ้ะ คุณแล้วเครื่องหลังรถคุณ เบา
แต่เป็นเด็กน้อยแต่กี้
บอลเบาบอลเบาบอลเบาจุฬาเนี่ยเบากงเบาเบา จะเป็นยังน้อย คุณแล้วทุ่มนึงยังมันเศร้า
มันล่มเนี่ยเนาะสมัยแต่กี้เนาะล่ม
อืม
ล่มแห้ง ไว้เด็กน้อยถือบ่แก่นพุ่นแล้ว มันหนักอ่ะมันตัวใหญ่อ่ะ เอาสังกะสีเขาเจ้าขึ้นได้มาเก็บแถเหรอ
เจ็บบ่แล้วบ่เนี่ย
บัดนี้มันเก็บอันของแล้วมันก็สิพากันไปหาห้องน้ำเด้บัดนี้
เอามาต่อบ่บ่อยสิได้ใส่เดือน
คือว่าบ่อยสิริชัยล่ะเล่นอยู่เมื่อคืนนี่เมื่อก่อนนี่ บ่อย
ปรากฏมาค่ำๆปรากฏเห็นรถเขาอยู่ไหม
หั่นล่ะ
เอาเขาคือบ่ไปไส
มารถบ่อยสิริมาบ่อยสิริชัยมาเล่นอยู่นี่เมื่อก่อนนี่ต่อเฮาเลยมาต่อเขา
หมอมาจะจุดดวงไฟเห็นรถคันแดงๆรถ
เออนั่นล่ะก็เล่นอยู่นี่ล่ะ เอาว่าเล่นอยู่นี่ล่ะ
เขาคือบ่หนีคำน่ะแหมเฮาสิเรียนน่ะแหม
รถมันห่างคันนั้น
ฮะ
มันไปบ่ทันหมู่มันห่าง
บ่
เออเจ้าเลยเห็นสนเขาคันซั่นเจ้าบ่เห็นสนเขาดอกคันรถเขาบ่ห่าง <laughs>
อืม
คนหลายบ่หลายคือกันบ่
ครับ
เนี่ยแล้วมันก็สิพากันไปหาอาบน้ำเนี่ยบัดนี้ มันก็สิพากันไปโคเลอยู่วัดอยู่ว่าหม่องใดหม่องของหลวงพ่อหลวงแม่มันก็บ่ได้ว่าดอกมันก็ไปหาโคเลเบิด <laughs>
อืม
เด็กน้อยนี่มันสำคัญแท้เด้ ยามมื้อแลงอั่นซักโคกซักเคกเพิ่นนั่นอาบสะอาดสะอ้านดีโพดยามมื้อเช้ามาหมุนหมด
อืม
<laughs>
คือน้อยแตกกัน
เออ <laughs> มันหลายอีหลีเด้มันบ่แม่นแต่เด็กบ่แม่นว่าอั่นซุมมาเบิ่งหมอลำเด้เด็กน้อยเฮานี่มันสำคัญน่ะ
<laughs>
มันขึ้นง่อยจั่งใดซั้นนี่บ่เข้าใจคือ